ด้วยเงื่อนไขของเวลาที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดลงทำการแข่งขันเตะเกมอุ่นเครื่องในช่วงที่ตรงกับช่วงเช้าของบ้านเราทำให้ต้องแจ้งเพื่อนๆชาวสับหลอกก่อนว่าจนกว่าจะหมดช่วงปรีซีซั่นทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาสับหลอกจะแยกคลิปออกเป็น2รอบนั่นคือรอบเช้าจะมาตามเดิมในรอบรั้วปีศาจแดงที่ประมวลข่าวสารน่าสนใจในรอบวันและจะมีสับหลอกบอกเรื่องเด็ดในช่วงเย็นที่จะเป็นการเก็บตกประเด็นน่าสนใจจากเกมอุ่นเครื่องที่เพิ่งจบลงไปในช่วงเช้าของวันนั้นๆฉะนั้นแล้วรอบรั้วปีศาจแดงเช้านี้ที่เผยแพร่ออกมาหลังเกมแข่งของปีศาจแดงจบลงไม่นานก็อาจจะยังตกหล่นเรื่องของเกมที่เพิ่งจบลงไปยังไงฝากเพื่อนๆติดตามเก็บตกประเด็นจากเกมอีกทีในคลิปช่วงเย็นกันนะครับสำหรับรอบรั้วปีศาจแดงเช้านี้ประเด็นน่าสนใจยังคงเป็นเรื่องของนายด่านป้ายแดงคนใหม่อังเดโอนาน่าที่ภายหลังเดินทางไปสมทบกับเพื่อนๆที่อเมริกาเจ้าตัวก็มีการลงฝึกซ้อมกับทีมในทันทีและเพิ่งมีภาพเปิดตัวในสีเสื้อสโมสรอย่างเป็นทางการสำหรับนายประตูชาวแคเมรูนถ้าจะให้นิยามว่าเขาเป็นผู้เล่นสไตล์แบบไหนก็น่าจะต้องนึกถึงคำว่า High Risk High Return นะครับด้วยแนวทางการเล่นที่เป็น modern goalkeeper ชอบมีส่วนร่วมกับ play การเล่นปกติของพวก outfield ทำให้ย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงแต่เช่นกันก็คือถ้ามัน work ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาก็สูงมากไม่แพ้กันข้าวอังกาเขียนบทความเรื่องของอังเดโอนาน่าลงใน The Athletic หัวข้อชัดเจนเลยก็คือเขาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกที่มีการเล่นค่อนข้างเสี่ยงฉะนั้นจึงต้องอดทนกับเขาให้มากเนื้อหาสำคัญที่เป็นไฮไลท์นั่นคือการบอกว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องใจเย็นๆให้เวลากับอังเดโอนาน่าให้มากหรือในทางกลับกันก็คือให้เวลากับการปรับความคุ้นเคยของแฟนบอลเองนั่นแหละให้มากเพราะเมื่อพวกคุณคุ้นชินกับผู้รักษาประตูในแนวทางอย่างดาบิด เด เคอามานานถึง12 ปีคุณจะพบว่าอังเดโอนาน่าคือสิ่งที่ผิดแปลกไปในช่วงแรกๆที่ได้เห็นเขาลงเล่นเปรียบเป็นบทเพลงดาบิด เด เคอาจะเหมือนพวกดนตรีป๊อปร่วมสมัยที่เด่นตรงท่อนฮุกเนื้อร้องจำง่ายทำนองติดหูแต่อังเดโอนาน่าจะเป็นแนวฮาร์ดร็อกเร่งเร้าเขย่าหัวใจเนื่องจากเขามีความกล้าได้กล้าเสียในการเล่นมากกว่าในช่วงแรกของการลงสนามให้ปีศาจแดงสิ่งที่อังเดโอนาน่าจะหนีไม่พ้นนั่นคือคำวิจารณ์และการเอาเขาไปเปรียบเทียบกับคนเก่าและสิ่งหนึ่งที่จะต้องติดตัวเขาไปตลอดทั้งซีซั่นนั่นก็คือเมื่อทีมชนะเขาจะไม่ได้พูดถึงมากมายแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมแพ้โอนาน่าจะเป็นเป้าหลักที่ถูกลุมเล่นงานทุกริ้วรอยของความผิดพลาดของเขาจะถูกนำมาถ่างแผลขยายให้ใหญ่โตเกินความเป็นจริงเป็น10 เท่าแต่ข้อเท็จจริงก็คือมันไม่มีผู้รักษาประตูที่เล่นในแนวทางร่วมสมัยคนไหนไม่เคยก่อความผิดพลาดมาก่อนอันที่จริงต่อให้เป็นผู้รักษาประตูในแบบเก่าก็ล้วนมีข้อผิดพลาดในการเล่นเหมือนกันหมดนั่นแหละครับอยู่ที่ว่าผิดพลาดในลักษณะใดต่างหากบทความของข่าวอังกาบอกว่าอาริซงเบเกอร์ของลิเวอร์พูลตอนย้ายมาใหม่ๆก็สร้างความผิดพลาดจากแนวทางการเล่นบอลด้วยเท้าจากแดนหลังให้เห็นเช่นเดียวกับเอเดซอนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีความผิดพลาดให้เห็นไม่ต่างกันส่วนอังเดโอนาน่าตอนอยู่กับอาแจกหรืออินเตอร์มิลานเขาเองก็มีความผิดพลาดที่มาจากการเล่นบอลแดนหลังของตัวเองให้เห็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีพูดง่ายๆคือ modern goalkeeper แทบทุกคนล้วนเคยก่อความผิดพลาดจากแนวทางการเล่นของตัวเองเหมือนกันทั้งนั้นมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันออกไป อย่างอังเดโอนาน่าฤดูกาลก่อนเขามีช็อตผิดพลาดที่นำไปสู่จังหวะได้โอกาสยิงของคู่แข่ง หรือที่เรียกกันว่า error leading to shot เกิดขึ้น 2 ครั้ง และความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตู หรือ error leading to goal 1 ครั้ง ซึ่งเป็นตัวเลขที่เท่ากับเอเดซอนของแมนซิตี้ขณะที่ดาบิดเดเคอาร์มีข้อผิดพลาดที่นำไปสู่จังหวะได้ยิงของคู่แข่ง 3 ครั้ง และข้อผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูอีก 2 ครั้ง ส่วนคนอื่นอย่างฮูโกโยลิสข้อผิดพลาดที่นำไปสู่จังหวะได้ยิงของคู่แข่ง 4 ครั้ง ข้อผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตู 4 ครั้ง และแอรอนแรมสเดลข้อผิดพลาดที่นำไปสู่จังหวะได้ยิงของคู่แข่ง 6 ครั้ง ข้อผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตู 2 ครั้ง จะพบข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งนะครับ นั่นคือไม่ว่าผู้รักษาประตูในรูปแบบเก่า หรือรูปแบบสมัยใหม่ก็ตามล้วนมีความผิดพลาดในการเล่นตามแนวทางของตัวเองเกิดขึ้นได้เสมอ มันหมายความว่าเมื่ออังเดลนาน่าเกิดมีข้อผิดพลาดขึ้นมาให้เห็น มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยากว่า นั่นคือส่วนหนึ่งที่มาจากแนวทางการเล่นที่เขาเป็น แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ การที่แฟนบอลต้องมองภาพรวมของกระบวนการทำงานของระบบว่า การมีอังเดลนาน่าอยู่ในทีมนั้น มันคือการต่อจิ๊กซอว์อีกชิ้น ให้กับการสร้างทีมฟุตบอลในอุดมคติที่เอริกเทนฮากพยายามสร้างให้เกิดขึ้นกับสโมสร ธรรมชาติของพวกเราต่างก็คุ้นชินกับความสามารถเหนือมนุษย์จนหลงลืมไปว่าความผิดพลาดก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เช่นกัน High Risk High Return นะครับนี่คือคำที่แฟนบอลปีศาจแดงต้องท่องไว้จำให้ขึ้นใจ เพราะอังเดลนาน่าคือความเสี่ยงที่ต้องแบกรับให้ได้ หากอยากเห็นทีมพัฒนาสไตล์การเล่นให้ก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิม ด้าน reaction ของเพื่อนร่วมทีมภายหลังลงซ้อมครั้งแรกกับโอนาน่ามีในส่วนของราฟาเอลวารานที่ออกมาพูดถึงเพื่อนใหม่คนนี้ว่า เขาเข้ามาพร้อมกับคุณภาพระดับสูง ที่สำคัญคือเขาเล่นบอลด้วยเท้าได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆ เขาใจเย็นเวลาที่บอลอยู่ในการครอบครองนำมาซึ่งความเชื่อมั่นที่จะกระจายไปถึงทุกคนในแนวรับ เอาจริงผมรอจะเล่นร่วมกับเขาไม่ไหวแล้วนะ ขณะที่ตัวของอังเดลนาน่าเองก็มีภาพเปิดตัวกับสโมสรอย่างเป็นทางการในรูปแบบของวิดีโอ presentation เต็มๆไปแล้วเมื่อคืนนี้ โดยมาพร้อมกับบทสัมภาษณ์พอสมควร หลังกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเต็มตัว เช่นการพูดถึงครอบครัวของตนเองว่า พวกเขาต้องภูมิใจในตัวผมมากแน่ๆ เช่นเดียวกับที่ผมภูมิใจกับตัวเองในตอนนี้มากๆเลย และสำหรับวงการฟุตบอลของชาติเรา นี่คือสิ่งที่สำคัญ ผมได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องในบ้านเกิดด้วยดีมาตลอด แน่นอนว่าพวกเขาก็ล้วนภูมิใจกับก้าวเดินครั้งนี้ของผม หรืออย่างเช่นการพูดถึงสโมสรใหม่ของตนเองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ผมมีเพื่อนบางคนที่เคยลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ และผมก็เคยมีโอกาสร่วมงานกับเขามาบ้างแล้วที่อาแจกโดยเฉพาะเอ็ดวินฟานเดอร์ซาสมัยที่ผมยังอยู่อาแจกเขาเล่าเรื่องราวความยอดเยี่ยมของยูไนเต็ดให้เราฟังอยู่ตลอด ฉะนั้นแล้วสำหรับผมมันคือเรื่องน่าตื่นเต้นมากๆ เป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตที่ได้อยู่ใต้ชายคาสโมสรแห่งนี้เป็นหนึ่งในครอบครัวของยูไนเต็ดด้านของเอริกเทนฮากก็มีบทสัมภาษณ์ก่อนพาลูกทีมลงทำศึกปรีซีซั่นทัวร์สหรัฐอเมริกาเกมแรกที่เตะกันไปแล้วช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนื้อหาสำคัญบางช่วงตอน มีการเผยถึงความตั้งใจแน่วแน่ของตนเองว่าอยากจะสร้างให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่เล่นจังหวะ transition play ที่เก่งที่สุดให้ได้ มีข้อความที่ผมบอกกับลูกทีมของผมทุกคน เราต้องลงมือทำในแนวทางของ United Way คำถามคือ United Way คืออะไร แล้วตัวตนของเราคืออะไร เราต้องการจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงในการหาแนวทางพวกนั้น เมื่อเรามองเข้าไปในประวัติศาสตร์สโมสร เราจะมองที่คุณภาพของผู้เล่นเราด้วย เมื่อนั้นคุณก็จะตอบตัวเองได้ว่าเราต้องการอะไร เราอยากเป็นแบบไหน ใช่ ผมชัดเจนว่าเราต้องการจะเป็นทีมที่เล่นจังหวะ transition play ที่ดีที่สุดในโลก แล้วอยากจะทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจ โดยฟุตบอลที่มี dynamic มีมิติน่าค้นหา รวดเร็ว ดุดัน ที่กลั่นมาจากสปิริตความเป็นทีม นั่นแหละ United Way ซีซั่นก่อนเราได้เห็นมันบ้างในบางเกมเล็ก หรือเกมใหญ่บางเกม ที่เราพิสูจน์ได้เห็นว่าเราเอาชนะเป็น มันหมายถึงว่าเราสามารถพิชิตได้ทุกทีมบนโลก เพียงแต่เราต้องทำมันให้สม่ำเสมอจนเคยชิน มันคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเรา ที่จะเดินทางไปด้วยกันในการต่อสู้อันยิ่งใหญ่นี้ นอกจากนั้นเอริกเทนฮากยังได้เสริมเกี่ยวกับเป้าหมายที่เขาตั้งใจเอาไว้กับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง ความคงเส้นคงวาคือเรื่องสำคัญที่สุด เราต้องทำให้ได้ อย่างที่ผมบอกว่าเราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า เราพร้อมจะชนะหมดทุกทีม แต่เราต้องการความสม่ำเสมอที่จะทำแบบนั้นให้ได้ตลอด เราต้องสร้างโครงสร้างอันเข้มแข็ง และความเชื่อมั่นในขุมกำลัง ที่ศรัทธาจริง ๆ ว่าเราจะสามารถคว้าแชมป์ได้ นั่นแหละเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ ก็ถือว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ในแบบฉบับแนวทางที่เป็นตัวตนของเอริกเทนฮากเหมือนเดิมมาตลอด ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานเมื่อ1 ปีก่อน ระหว่างเส้นทางจนมาถึงวันนี้ นั่นคือความเชื่อมั่นและตั้งใจจริงที่จะสร้างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เติบโตขึ้นมาใหม่อีกครั้ง บนแนวทางฟุตบอลที่อิงพื้นฐานมาจากปรัชญา ซึ่งตัวเขาเองเชื่อมั่นมาตลอด นั่นคือแนวทางฟุตบอลแบบก้าวหน้า น่าสนใจในแง่ที่ว่าตอนนี้เท่ากับเอริกเทนฮากมีจิ๊กซอว์สำคัญ ที่จะเอามาลงในระบบการเล่นของเขาแทบจะทั้งทีม และตั้งแต่ตลาดรอบก่อน จนมาถึงตลาดรอบนี้ก็จำนวน 6 คน ตั้งแต่คาเซมิโล อันโตนี เอริกเซน มาติเนส มาจนตลาดรอบนี้ก็เติมเมสันเมาส์กับโอนาน่าเข้ามา โดยในรายของมาลาเซียอาจจะยังมองภาพออกยากหน่อยว่าจะเป็นตัวหลักได้เมื่อไหร่ จึงไม่ได้ขอนับรวมไว้ในจิ๊กซอว์ภาพหลัก แต่จากทั้งหมด 6 รายชื่อที่ว่ามาจะเห็นว่ามีทุกตำแหน่งจากหลังไปกลาง แต่ยังขาดตำแหน่งสำคัญที่สุดในการที่จะเติมให้ภาพสมบูรณ์มากขึ้น นั่นคือกองหน้าตัวจบ โดยในข่าวก็ยังเป็นชื่อที่พัวพันกับลาสมุสฮอยลุนอยู่เสมอ เพียงแต่ความคืบหน้าก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มากมายไปกว่าข่าว ที่สื่อพยายามจะหาแง่มุมเล็กๆมารายงาน โดยไม่มีอัปเดตอะไรมาก หลักๆสถานการณ์ตอนนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยยื่นข้อเสนอให้อตาลันตาแล้วแต่ไม่มีการตอบรับ เพราะทางอตาลันตาต้องการเป็นเงินก้อนเดียวแบบเบ็ดเสร็จมากกว่าจะพ่วงผู้เล่นมาให้พวกเขา ซึ่งก็ทำให้ปีศาจแดงกำลังกลับมาตั้งหลักเพื่อพูดคุยเจรจา และค่อยแต่งข้อเสนอไปใหม่ โดยที่ไม่มีใครทราบแท้จริงว่าจะเป็นเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆทางอตาลันตาก็รู้งานไม่ใช่น้อย เพราะสื่อต่างประเทศรายงานว่า พวกเขาเองก็เดินเกมจิตวิทยาด้วยการพาเอาลาสมุสฮอยลุนไปเชื่อมโยงในหน้าข่าวกับเปเช เพราะเปเชค่อนข้างชัดเจนว่าพยายามอยากจะเสียเอ็มบัปเป้ออกไปในตลาดรอบนี้ ภายหลังเกิดปัญหากินแหนงแคลงใจกันเรื่องสัญญาที่เหลืออีกแค่ปีเดียว แต่ตรงจุดนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าน่าจะเป็นเกมกลยุทธ์ที่ทางอตาลันตาพยายามจะใช้เพื่อนำมาเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขต่อรองกับปีศาจแดงในทำนองว่า นี่นะ พวกเขาก็ยังมีช่องทางที่จะขายลาสมุสฮอยลุนอีกหนึ่งช่องทางรออยู่ ฉะนั้นพวกคุณจะเอายังไงก็ต้องเร่งมือหน่อย โดยที่ความจริงเราก็ไม่รู้ว่าเปเชจะสนใจในตัวของฮอยลุนจริงหรือไม่อย่างไร ที่แน่ๆคือตามสื่อหลากหลายเจ้านั้นรายงานเหมือนกันหมดในเรื่องหนึ่ง คือตัวของฮอยลุนนั้นปักใจว่าอยากย้ายทีมมาเล่นกับปีศาจแดงไปแล้ว ถึงขั้นมีข่าวว่าเจ้าตัวเข้าพบกับประธานสโมสรเพื่อแจ้งความประสงค์ของตนเองไปแบบตรงๆ เคสนี้จึงพอจะพูดได้ว่าถ้าทิศทางข่าวดังกล่าวเป็นจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังพอจะมีหวังได้อยู่ว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้ ขึ้นอยู่กับว่าช้าหรือเร็วแค่ไหนเท่านั้น ส่วนตำแหน่งกองหน้าจะมีอัปเดตอนาคตเรื่องของเมสันกรีนวูดที่เอริกเทนฮากเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ถึง แม้เนื้อหาจะไม่มากแต่มีนัยยะแฝงเร้นที่ตีความได้ว่า ส่วนตัวของเขานั้นเขาเองมีการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องว่าจะอยากใช้งานเมสันกรีนวูดหรือไม่เอาไว้แล้ว เพียงแต่เขาไม่สามารถพูดอะไรกับสื่อได้ เพราะสุดท้ายคือต้องรอการตัดสินใจจากสโมสรเท่านั้นว่าจะปลดล็อกเมสันกรีนวูดในแนวทางแบบไหน สุดท้ายคือเรื่องของประตูขาออกจากสโมสรเวลานี้เท่ากับว่าชัดเจนไปแล้วว่ามี 5 คน ไล่มาตั้งแต่ซีดานอิกบาล อีธานแลด ตาฮิตชอง แอนโทนีเอลังกา และอเล็กซ์เตลลิสซึ่งทำเงินรายรับเข้ามาราว 22 ล้านปอนด์โดยประมาณ โดยคนที่ทำเงินเข้ามามากสุดในรายชื่อพวกนี้ก็คือเอลังกาที่ข่าวระบุว่าจะมีการตรวจร่างกายกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันจันทร์ที่จะมาถึง บนค่าตัวที่แมนยูจะรับที่ 15 ล้านปอนด์ถือเป็นการค่อยๆระบายของค้างสต็อกออกจากทีมได้เรื่อยๆ ท้ายสุดอย่าลืมติดตามควันหลงหลังเกมอุ่นเครื่องกับอาร์เซนอลที่เพิ่งจบลงไปเมื่อเช้ามืดนี้กันได้ในช่วงเย็นๆนะครับ ขอบคุณครับ